ร้านเรามี 2 รูปแบบเป็นบุฟเฟ่ทะเลกับบุฟเฟ่หมู บุฟเฟ่หมูในราคา 139 บาท ทะเลในราคา 199 บาท กินให้อิ่มจนกลับบ้านไม่อิ่มไม่ต้องกลับบ้าน ถ้าเราบริการไม่เต็มที่อาหารไม่เยอะ เรายินดีคืนเงิน ไม่ต้องจ่ายเงินสักบาท สวัสดีค่ะ เตยนะคะ มาจากร้านหนองโพหมูย่างเกาหลีค่ะ งวดที่แล้วตอนที่ออกรายการไปรอบแรก ผลตอบรับก็โอเคลูกค้าเยอะ ตอนนั้นโต๊ะนั่งไม่พอเลยไม่พอแล้วก็ขยายร้านหมดเลยเพื่อปรับเปลี่ยนให้ลูกค้าได้นั่งพอ รับลูกค้าได้เต็มที่ ปรากฏว่าโดนปิดร้านคือนั่งทานที่ร้านไม่ได้เป็นระยะเวลาเกือบปี คราวนี้เราก็แบบว่ามาเปิดใหม่ คือต้องการให้ลูกค้ารู้ว่าเรากลับมาเปิดอีกครั้งบริการลูกค้าอีกครั้ง คือแบบครบตามรูปแบบไม่ว่าจะเป็นทะเล เป็นบุฟเฟ่หมูเป็นชุดเหมือนเดิม ร้านเรามี 2 รูปแบบจ้า เป็นบุฟเฟ่ทะเลกับบุฟเฟ่หมู ทานได้ไม่อั้น กินให้อิ่มจนกลับบ้านไม่อิ่มไม่ต้องกลับบ้าน บุฟเฟ่หมูในราคา 139 บาท บุฟเฟ่ทะเลในราคา 199 บาท เตาย่างฟรี เติมถ่านฟรี ไม่จำกัดเวลาค่ะ ในราคา 139 บาทบุฟเฟ่หมู มีอาหารทั้งหมด 40 อย่าง ส่วนลูกค้าอยากทานเป็นบุฟเฟ่ทะเลในราคา 199 บาท ก็จะมีอาหารให้เลือกทั้งหมด 14 อย่าง อาหารทะเล มีกุ้ง มีปู มีหมึก มีทั้งปลาแซลมอน ปลาหมึกไข่ หอยหวาน หอยเชลล์ หอยหลอด แถมเตาย่างฟรี เติมถ่านฟรี ไม่มีค่าเตาเพิ่ม มีของหวานให้ด้วยนะคะใน 199 บาท ของหวานก็จะเป็นขนมหวาน ไอศครีม โดนัท เครปเย็น ถ้าลูกค้าทาน 199 บาท สามารถควบคุมได้ทั้งร้านเลย สูงไม่ถึง 90 ทานฟรี สูงไม่เกิน 140 อยู่ที่ราคา 70 บาท กินจนอิ่มไม่อิ่มไม่ต้องกลับบ้าน เมื่อก่อนที่ผ่านมาคือตอนนั้นเราไม่คิดว่าลูกค้าจะมาเกินยอด ไม่คิดว่าลูกค้าจะมาเยอะวันหนึ่ง200-300 คน100กว่าโต๊ะซึ่งเรารับลูกค้าไม่ทันแล้วเราก็แบบมีขาดตกบกพร่องเรื่องอาหาร คือแบบเติมช้าอาหารนั้นไม่พอนี่ไม่พอเพราะเรากะไม่ถูก แต่ตอนนี้เราต้องขอโทษลูกค้าทุกท่านที่ว่าเราพลาดตรงนั้นไปบริการไม่ทั่วถึง แต่ตอนนี้เราอยากให้ลูกค้ากลับมาลองชิมใหม่มาลองทานใหม่ว่าเพราะตอนนี้เราได้ปรับเปลี่ยนคือรับลูกค้าเต็มที่ปรับเปลี่ยนให้ได้ดีกว่าเดิม ถ้าเราบริการไม่เต็มที่อาหารไม่เยอะ เรายินดีคืนเงินไม่ต้องจ่ายเงินสักบาท เวลาเปิดจะเปิดอยู่ที่ 4 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะ แต่ถ้าลูกค้าที่จะสนใจซื้อชุดกลับบ้านจะเปิดอยู่ที่ 2 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะพิกัดร้านตั้งอยู่ที่หนองโพจังหวัดราชบุรีค่ะ ถ้าลูกค้ามาจากทางเส้นนครปฐมเจอปั๊มปตท.ลงนมให้เลี้ยวเข้ามาทางซ้ายตรงมาเรื่อยๆเลย จะเจอร้านไฟสีเยอะๆ จะมีป้ายหน้าร้านว่าร้านหนองโพหมูย่างเกาหลีค่ะลูกค้าท่านใดคิดที่อยากกินหมูกระทะในราคาที่คุ้มถูกสบายกระเป๋า ขอเชิญชวนมาที่ร้านหนองโพหมูย่างเกาหลี รับรองอร่อยถูกคุ้มกลับบ้านราคาสบายกระเป๋าแน่นอนค่ะ